หรอ โอเค อันนี้อะคะ อันนี้อะคะ
ดอ
อะไรนะ
ดอ
เสือ อันนี้อะคะ
เนาะ
อืมอ่ะแล้วคนนี้อะ
แม่
แบะเหรอมาแบะก็แบะ
แม่
คนนี้
แมว
อืมเนี่ย
ดัน
เออใช่เหรอ
นู
อืมโอเค อันนี้อะคะ
หมา
อืม
บ
อือหือ
หมู
อืม
หมู
เนี่ยคะ
หมอ
มดเหรอคะกัดเจ็บไหมคะ
แต่เจ็บ
อืม น้องชอบตัวอะไรคะ
ตบตัว
ชอบเสือเหรอ เสือร้องยังไงคะ
น้องเกลเทพธิดาพยากรณ์ตัวน้อย แม่ชมถึงกับ confirm เปิดไพ่แม่นเวอร์ เสิร์ฟความน่ารักมาให้ชมกันอีกแล้วสำหรับน้องเกล หรือน้องเอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาร์อย่างชมพู่อารยา และสามีหนุ่มไฮโซ อย่างพ่อน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์ถึงโมเมนต์การพูดคุยกับคุณแม่ที่ส่งเสียงเจ้ยแจ้วเก่งมากขึ้นทุกๆวัน ล่าสุดชมพู่อารยาก็ได้เผยคลิป ขณะที่น้องเกลนั่งทายชื่อสัตว์อย่างจริงจัง ซึ่งบอกได้เลยว่าเป๊ะและถูกเกือบหมดทุกคำ โดยคุณแม่ชมพู่ยังเขียนแคปชั่นแซวลูกสาวว่า เปิดไพ่กับเทพธิดาพยากรณ์แม่นเวอร์ นอกจากนี้แล้วน้องเอบิเกลยังทำเอาแฟนๆถึงกับอมยิ้มกันไปแถว เมื่อน้องเอบิเกลส่งเสียงสัตว์ที่ดูเหมือนจะน่ากลัว แต่กลับกลายเป็นความน่ารักและน่าเอ็นดูแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้จะไม่ให้ทุกคนตกหลุมรักน้องเอบิเกลได้ยังไงคะ คนอะไรน่ารักจริงๆ แถมพัฒนาการก็ยังดีเลิศ เหมาะสมแล้วล่ะค่ะที่เป็นทายาทหมื่นล้านของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์ถ้าน้องเอบิเกลโตขึ้นมั่นใจค่ะว่าจะสามารถสอนน้องเอลิเซีย ซึ่งเป็นลูกสาวของสาวแพทริเซียกู๊ดซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันได้อย่างดีแน่นอนค่ะ แถมจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักของสองพี่น้องที่นอกจากจะมีชื่อคล้ายกันตระกูลเดียวกันแล้ว หน้าตาก็ยังเหมือนกัน เพราะเป็นลูกเสี้ยว อังกฤษนั่นเองค่ะ ฉะนั้นขอเชียร์ให้คู่นี้ได้มาเจอกันสักที ขอให้ป้าน็อตหรือแม่ชมทำความฝันให้เป็นจริงสักทีเถอะค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะมาดูกับเทพธิดาน้อยพยากรณ์ก็สามารถติดต่อน้องเอบิเกลได้เลยนะคะ แนะนำไปออกอีเวนต์ไหนแฟนๆก็คงจะให้เปิดไพ่และทายอย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอแสนสวยของเรารักมากที่สุดนะคะ ขอขอบคุณชมพู่อารยา น็อตวิศรุตและแพทริเซียกู๊ด ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ